ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรม Action แบบละเอียดโคตรและสอนลง Action ด้วยนะฮะ สอนลง Action ขั้นแรกเข้าไปที่ Google ก่อนเลยฮะ เข้าไปที่ Google เอาแบบ Action Full เลยฮะแบบ สำหรับใครผมแนะนำให้ซื้อดีกว่านะฮะ Action อ่ะแล้วก็เข้าคลิป แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่น่าจะได้อ่ะ ให้เราเข้าคลิปเลย ส่วนมากจะมีที่คลิปเขา ผมก็ไปโหลดมาจากคลิปเขาแล้วนะฮะ ก็จะมีลิงก์ด้านล่างนะ รอแป๊บหนึ่งก็จะมีลิงก์ไว้นะ ให้ทำการดาวน์โหลดไปนะ ผมเซฟไว้ที่ไดดีเซฟเลย เริ่มดาวน์โหลดเมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็จะ ให้กดปิดไปก่อน แล้วไปดูที่ไดดีของเรา มีเพื่อนคนหนึ่งผมถามว่าลิงก์ด้านล่างคืออะไรผมจะบอกเพื่อนแล้วกัน ความจริงคลิปนี้ก็จะทำให้เพื่อนดูด้วย สมมติ Action Full เข้าไปที่คลิปเดิมนะ ลิงก์ด้านล่างก็คือลิงก์ตรงนี้นะฮะ ลิงก์ด้านล่างอ่ะ ก็คือบางทีมันอาจจะไม่เจอหาไม่เจอให้เรากดแสดงเพิ่มเติมมันก็จะเจออะไรแบบนี้ นี่คือลิงก์ด้านล่างหรือเรียกอีกอย่างว่า description อะไรของเขานะฮะ บางคนที่ไม่รู้นะ ตอนแรกๆผมก็ไม่รู้หรอกลิงก์ด้านล่างคืออะไร แล้วก็ มาได้ Action โปรแกรม Action มาให้เราทำการแตกไฟล์ครับ ถามว่าแตกไฟล์ยังไง แตกไฟล์แบบง่ายๆนะฮะ เอาแบบละเอียดเลย นี่สำหรับใครที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้ จะคลิกแบบนี้ก็ได้ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ wizard เราไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไวศาสตร์หรือว่าอะไรฮะ อ่านไม่ค่อยเก่ง อ่ะ ปิดไปก่อน แล้วให้คลิกขวา แล้วที่เรียก คลิกที่ extract here นะฮะ extract here ก็จะแตกไฟล์มา มันก็จะมี crack มาให้ ให้กดที่ setup setup double click หนึ่งที ไม่มีภาษาไทยก็เลือกภาษาอังกฤษไปแล้วกดโอเคฮะ หลังจากกดโอเค กด next I actually อะไรนะ อันนี้ I อะไรไม่รู้ฮะ กดตัวนี้ไป เลือกที่ที่จะติดตั้ง ผมเลือกไว้ที่ไดดี แล้วกดโอเคไปเลย แล้วกด install รอเสร็จ หลังจาก install เสร็จอย่าเพิ่งเปิดนะฮะ ให้เราเปิดที่เรา ลง Action ไว้สำหรับคนยังบางคนยังไม่รู้นะ เอาแล้วเราจะดู Action ได้ไง ว่าเราติดตั้งไว้ที่ไหนแบบเผลอๆเราลืมให้เราคลิกขวาที่รูปโปรแกรมของเราอย่างนี้ แล้วคลิก Open File Location นะฮะ ก็จะเจอแบบนี้สำหรับ Windows XP ฮะอาจ Windows XP อาจจะไม่มีแบบนี้นะฮะ ให้กด Property ตรงนี้นะฮะ ก็จะเจอตรงนี้นะฮะ Open File Location ทำได้เหมือนกันนะฮะ หลังจากเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วให้เราไปที่ไฟล์ crack ของเราที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้นะฮะ นี่ crack มันก็จะมี crack ให้เราทำการลง crack นะฮะ กดนี่ไปเลย ก็สำหรับใครที่เป็น Windows 7 หรือว่าอะไรกด yes to all yes all อะไรไปเลย หลังจากลง crack เสร็จให้เปิด Action เลยฮะ ต่อแป๊บนึงฮะเปิดไม่ติดเอาเปิดมาแล้วรอ ก็หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนลิงก์ Action ผมก็จะให้ไว้ด้านล่างอีกทีนะฮะ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะฮะ เราจะมาสอนทีละขั้นตอน กดคลิกที่นี่คืออัดโปรแกรม ส่วนคลิกที่นี่คืออัดหน้าจอ เราจะไปทีละขั้นแล้วกัน อัดหน้าจอ ส่วนอันนี้คืออัดขอบเขตที่เราจะเลือก ส่วนมากอันนี้จะไม่ค่อยมีใครเลือกกันหรอกฮะ ส่วนมากเขาจะเลือก 2 อันนี้ฮะ ส่วนไฟล์ format จะเลือกเป็น MP4 หรือ AVI ก็ได้นะฮะ ส่วน video size เวลาจะอัดคลิปอย่าเลือก Original ฮะ เพราะเวลา render ในโปรแกรม Sony Vegas Pro มันไฟล์ที่เราพอเราอัดคลิปไปปุ๊บไฟล์มันอาจจะ4จิกหรือว่าอะไรประมาณนี้ แล้วพอเราเอาไปลงเอาไป render อะไรภาพอะไรแบบนี้ไป render เป็นภาพ 1080 อะไรแบบนี้ไฟล์มันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมฮะให้เราปรับเป็น 720 หรือ 1080 ก็ได้ เวลา render ก็ปรับเป็น 1080 ไฟล์มันก็จะเล็กลง อย่าปรับเป็น Origin นะฮะส่วนเรื่องของ frame rate ถ้าอยากอัดเกมลื่นๆ คืออัดเกมปุ๊บแล้วภาพออกมาลื่นๆ ให้ปรับไว้ที่ 60 เลย แต่คอมใครที่ยังกากๆอยู่หรือว่าอะไร ปรับ 30 25 พอนะ 30 ก็ได้ หรือ 60เอาหรือ 60 นะฮะ ถ้าเกิดปรับเป็น 60 ภาพมันก็จะไหลรื่นมากนะ รื่น รื่น ใครคอมกากๆก็ปรับแค่นี้ก่อนก็ได้นะนี่เซตตามผมเลย ส่วนคนบางคนถามว่าทำไมอัดออกมาแล้วไม่มีเสียงนะฮะ นี่คลิปนี้จะสอนแบบละเอียดเลยฮะ ให้ติ๊กตรงนี้ครับ Record System Sound แล้ว Allow Multi Channel เอ้ย อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะ ไมโครโฟนให้ปรับเป็น Always Record ก็จะได้ มีระบบ Live Stream บางคนถาม Live Stream คืออะไร Live Stream ก็คือการที่เราแบบถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดมันไม่ได้แบบสดไปเลยนะ มันอาจจะมีแบบสมมติผมอัดภาพหน้าจออะไรประมาณ ผมคลิกเข้าไปที่เกม แต่พอดูในจอมันอาจจะอยู่ที่ภาพหน้าจออยู่ แล้วค่อยคลิกไปที่ในเกม เขาเรียกว่า delay ครับแบบนั้นอ่ะ มันอาจจะมี delay อะไรประมาณนี้ระบบ stream ส่วน live stream ผมก็สอนที่หลังแล้วกัน แต่ส่วนมากเขาจะไม่ใช้โปรแกรม Action Live Stream กันหรอกฮะ ส่วนอันนี้คืออัดเสียงนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีใครอัดเสียง จะลอง test เสียงดูก็ได้ฮะ ส่วนนี่อะไรเนี่ย อันนี้คือผมไม่รู้นะ benchmarking อันนี้ ส่วนอันนี้คือถ่ายรูปจะเลือกเป็น .bmp .jpeg .png ก็ได้ฮะ ส่วนนี้คือ แนะนำให้ติ๊กตรงนี้ออกอะใครที่ติดตั้งมาใหม่ๆ พอมันอัปเดตปุ๊บ crack เราก็จะหายไปทันที คือเราต้องเสียตังค์ซื้อเลยฮะ เอาปรับเป็นอังกฤษอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ ไม่ต้องมายุ่งกับมัน ไม่ต้องยุ่งกับมัน ส่วนตรงนี้ Action นี่จะดีฮะ ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ สามารถเป็นระบบแยกเสียงได้สำหรับใครงงนะ ระบบแยกเสียงทำไง ให้ติ๊กที่นี่ฮะ Record Microphone Intro อะไรเนี่ย Separate Audio Track Separate Audio Track นะ ให้ติ๊กตรงนี้ครับ แต่เมื่ออัดออกมาแล้วอ่ะ อ้าวมีใครทักมา อ๋อ เพื่อนผมนะแบบ เพื่อนคนนี้ที่สอนบอกให้ผมสอนลง Action กลับไปที่เดิมต่อ นี่ให้ติ๊ก แต่ พูดถึงไหนวะ แต่เมื่ออัดออกมานะมันจะไม่มีเสียงฮะ เป็นไม่รู้เป็นของใครบางคนหรือเปล่า อัดออกมาไม่มีเสียงต้องเอาเข้า Sony Vegas Pro เท่านั้นนะ เอาเข้า Sony Vegas Pro Sony Vegas Pro พอเข้าปุ๊บมันฉลาดทันที มันจะมีไฟล์2เสียงเลย แต่สำหรับใครอัดแรกๆก็ให้ติ๊ก record ออกก่อน ให้เสียงเกมกับเสียงไมค์เรารวมกันก็ได้ฮะ ส่วนนี้คือเสียง อันนี้คือเสียงไมโครโฟนเราที่เราพูด ก็คือ ไมโครโฟน ส่วนอันนี้คือเสียงเกมที่ มีอยู่ในจอเรา สมมติเราเปิดเพลงเปิดอะไรนะ ได้ยินเลยฮะ ได้ยินเลย ตรงนี้จะปรับเป็น 70 ก็ได้ แนะนำ70 30 หรือจะ 60 40 ก็ได้นะ ส่วนตรงนี้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือเซตปุ่ม เราอยากจะเซตปุ่มให้กดปุ่ม เวลากดปุ่มอัดนี่จะกดปุ่ม F9 นะฮะ เอามันทักมาอีกแล้วมันรำคาญแป๊บหนึ่งนะปิด Garena ก่อน โอ้ยแป๊บนึง มีสิ่งรบกวนนะ ขอโทษที ก็ปิดไป อ่ะ อันนี้คือเซตปุ่มนะ record วิดีโอ อันนี้คือเซตปุ่มอัดเสียง อันนี้เซตปุ่มอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้เซตปุ่มถ่ายภาพ อ่ะ ก็จะมีปุ่มอะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะ ส่วนเรื่องวิธีการอัด ให้เราเปิดเกมหนึ่งเกมขึ้นมา โหมด ผมจะปลด จะมาบอกอยู่อย่างหนึ่งคือ โหมดหน้าจอของผมไม่รู้ Windows 8.1 มันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าของผมนะ พออัดออกมาแล้วมันจะเป็นภาพแบบนี้ฮะ เดี๋ยวคอยดู อัดออกมาแล้วจะเป็นภาพสีเขียว อัดออกมาแล้วมันจะเป็นภาพแบบนี้ฮะ เดี๋ยวคอยดู เห็นไหมฮะ ผมก็จะได้ยินเสียงผมด้วย กด delete อันนี้ไปเลย ของผมเป็นไฟล์สีเขียว มันอัดออกมาแล้วเป็นสีเขียว แต่น่าจะเป็นเฉพาะ Windows 8.1 ไม่แน่ก็ Windows 8 นะ ส่วนวิธีอัดเกมก็ปกติดีฮะ ให้เราเปิดที่เกมเลย เปิดที่เกมที่เราต้องการจะอัด สมมุติผมจะอัด Minecraft นะฮะ ขอโทษทีที่หายเวลาเราเปิดโปรแกรมมามันก็เปิดเกมก่อนนะ มันก็จะแป๊บหนึ่ง รอก่อน รอแป๊บนึงอาจจะช้าหน่อย เร็วๆดิ เอ้ย ยังไม่มาสักที รอไปคอมอาจจะกากหน่อย มาแล้ว มันก็จะขึ้นตรงสีฟ้าๆตรงนี้ เนี่ยสีฟ้าๆแบบนี้ วิธีการอัดนะฮะ จะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ เอากดไม่ได้เว้ยต้องกด F9 อย่างเดียวมั้ง กด F9 เมื่อกด F9 ปุ๊บเอาทีวิธีใช้ง่ายๆ ก็จะได้มา ลองฟังดูฮะก็จะมีเสียงผมนะฮะ มันก็จะเป็นไฟล์สีแดงก็แปลว่าแสดงว่าเริ่มอัดแล้ว เอ้ยไม่เป็นไฟล์ <laughs> มันก็จะเป็นตัวเลขสีแดง ถ้าเกิดยังไม่ได้อัดจะเป็นตัวเลขสีฟ้านะฮะเรากดถ้าเกิดอยากจะกดเลิกอัด ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะถ้าเกิดได้ยิน <laughs> ก็ได้ยินก็อันนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียง แต่อัดออกมาแล้วจะมีเสียงแน่นอนนะ นี่ หลังจากอัดเสร็จนะฮะ ผมจะบอกวิธี render จากคลิปหน้าแล้วกันสอนลงโปรแกรม Sony Vegas Pro คลิปหน้าแล้วกันนะฮะหลังจากอัดเสร็จ ไฟล์มันจะค่อนข้างจะใหญ่นะลืมบอกไปเซฟคลิปไว้ที่ไหน นี่ครับตรงนี้ให้เลือกที่เราเซฟคลิปไว้เลยส่วนผมเซฟไว้ที่ไดดีอะ เซฟไว้ที่ไดดีเราก็ไปดูที่ไดดีก็จะมีไฟล์ อยู่ไหนวะอยู่นี่นะฮะให้เราเปิดขึ้นมาเลย เปิดแป๊บหนึ่งฮะ เปิดโปรแกรมก่อน เมื่อ render เสร็จรอไปก็ไฟล์มันค่อนข้างจะใหญ่นะฮะก็คือให้ถ้าเกิดเราอัดเนี่ยไฟล์ตอนนี้มันอาจจะไม่ใหญ่แล้วฮะถ้าเกิดอัดไป10นาทีประมาณเนี้ยคือ4จิกเลยฮะประมาณ10นาทีโอ้ยไม่10นาทีก็น่าจะ9จิกแล้วมั้ง อัดไป10นาทีคือเราต้องเอาเข้ามาโปรแกรม render ก่อนนะสำหรับใครที่อัดแล้วเอาลงสดๆนะชาติหน้าลงเสร็จแน่ถ้าเกิดจะเอาลง YouTube ชาติหน้าลงเสร็จแน่นอน <laughs> รับประกันชาตินี้คงไม่เสร็จวันหนึ่งคงไม่เสร็จแน่นอน ก็คลิปนี้ไม่จำเป็นก็ลบไปแล้ว เพื่อจะไม่เปลืองฮาร์ดดิสก์นะ ก็ ถ้ามีอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะหรือผมสอนไม่ละเอียดตรงไหนก็ มีอะไรถามกันเข้ามาได้แล้วกัน อาจจะสอนไม่ละเอียดมากก็ผมถือว่าละเอียดแล้วกันสอนไปแค่นี้ใครยังไม่รู้ก็ไปตายได้เลยนะ ก็คลิปหน้าก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ ลง Sony Vegas Pro และใช้ และ Render Sony Vegas Pro ส่วนโปรแกรม Sony Vegas Pro ผมอาจจะสอนไม่รู้เรื่องเพราะยังใช้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ